สวัสดีท่านผู้เจริญทุกท่าน ในบทนี้รายการ Thajamu ขออนุญาตพูดถึงสิ่งสำคัญประจำกายขององค์พญานาคทุกองค์ที่จะต้องมี เปรียบเสมือนหัวใจของพญานาคเลยก็ว่าได้ สิ่งนั้นก็คือ ลูกแก้วพญานาคหรือแก้วจันทกาล ลูกแก้วพญานาคหรือมณีนาคราช แก้วบุญญฤทธิ์แห่งนาคราช ในบทนี้เราจะอธิบายว่าเหตุใดแก้วมณีนาคราชจึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งต่อองค์พญานาคทุกตน และหากท่านใดมีบุญญาธิการได้ครอบครอง พุทธคุณแห่งแก้วพญานาคจะเป็นอย่างไร และการบูชาทำได้โดยวิธีใด เพราะถ้าจะมูต้องรู้ให้จริง อันความเชื่อเรื่องพญานาคหรือมณีนาคราชนั้น ครูบาอาจารย์ท่านได้กล่าวไว้ว่า หากเราเชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีจริงฉันใด พญานาคก็จะต้องมีจริงฉันนั้น เนื่องจากว่าในพระไตรปิฎกระบุชัดเจนว่าพระพุทธเจ้าทรงเคยประสบกับพญานาค ทั้งยังทรงเคยเสวยพระชาติเป็นพญานาคอีกด้วย ซึ่งสิ่งลี้ลับที่ได้กล่าวมานี้ ถึงแม้ว่าเราจะไม่เคยพบเห็น แต่สิ่งที่เราไม่เคยเห็นนั้น ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีอยู่จริง เชิญรับฟังแก้วมณีนาคราชได้ณบัดนี้เถิด แก้วมณีนาคราชหรือลูกแก้วพญานาค หรือบางตำราเรียกว่าแก้วจันทกาล เป็นดวงแก้วประจำกายของพญานาค และเกิดขึ้นด้วยบุญญฤทธิ์ของพญานาคตนนั้นๆ การปรากฏของดวงแก้วประจำกายมิได้เกิดขึ้นพร้อมการจุติแบบโอปปาติกะของพญานาค แต่จะบังเกิดขึ้นในวัยอันควร เมื่อถึงเวลาที่พญานาคนั้นโตเต็มที่ ก็จะต้องไปจำศีลเข้าฌานสมาบัติ เพื่อชำระกายใจให้บริสุทธิ์ เตรียมรองรับการปรากฏของดวงแก้วมณีประจำกายแห่งตน เมื่อพญานาคบำเพ็ญเพียรสั่งสมบุญ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม และถึงคืนวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำ ผลของบุญกุศลที่เคยสั่งสมมาตั้งแต่ในอดีตชาติ จะรวมตัวกันดลบันดาลให้ดวงแก้วมณีของพญานาคบังเกิดขึ้น ดวงแก้วมณีจะเปล่งประกายรัศมีสว่างไสวทั่วทั้งภพบาดาล และบันดาลให้เกิดทิพยสมบัติต่างๆขึ้น ตามกำลังบุญของพญานาคตนนั้นๆ หากพญานาคองค์นั้นเป็นผู้มีบุญญาธิการมากมาเกิด จะเกิดทิพยสมบัติมากมาย มากกว่าพญานาคที่อยู่เดิม แม้พญานาคตนเดิมนั้นจะเป็นผู้ครองนคร ก็จะต้องสละสมบัติให้ท่านผู้ที่มีบุญญาธิการมากกว่า เพื่อครองนครบาดาลแห่งนั้นสืบต่อไป การปกครองในภพบาดาลนั้น ถือหลักบุญญาธิปไตย คือผู้ที่มีบุญญาธิการมากกว่า ปกครองผู้ที่มีบุญน้อยกว่านั่นเอง สำหรับอานุภาพของแก้วมณีพญานาคนั้นมีมากมายนัก ไม่ว่าจะเป็นด้านอิทธิฤทธิ์ ปาฏิหาริย์ สามารถบันดาลข้าวปลาอาหารทิพย์ ทิพยวิมาน และทิพยสมบัติอื่นๆ เช่น แก้ว แหวน เงิน ทอง ตามกำลังบุญที่พญานาคตนนั้นสั่งสมไว้ ดังนั้นดวงแก้วมณีนาคราชจึงเป็นของที่รักและหวงแหนของพญานาคเป็นอย่างมาก นอกจากนี้แก้วมณีนาคราชยังมีความสำคัญอีกประการหนึ่งคือ ใช้ในการจำศีลภาวนาของพญานาคในทุกๆปี พญานาคที่นับถือพระพุทธศาสนา จะตั้งใจจำศีลในช่วงเวลาเข้าพรรษา จำเป็นต้องมีแก้วมณีนาคราชสำหรับบันดาลอาหารทิพย์ต่างๆ และป้องกันภัย ในระหว่างจำศีลในแต่ละครั้ง หากปราศจากดวงแก้วมณี พญานาคตนนั้นจะไม่สามารถจำศีลได้ และอิทธิฤทธิ์ของพญานาคก็จะลดลงไปเช่นกัน การจำศีลของพญานาคนั้นคล้ายการถืออุโบสถศีลของมนุษย์ เป็นการเข้าฌานสมาบัติ งดเว้นการเสพกาม การเสวยทิพยสมบัติอื่นๆ รวมถึงงดเว้นการใช้ฤทธิ์ต่างๆ เป็นการรักษาใจให้บริสุทธิ์ ทำใจน้อมระลึกถึงพุทธานุสติเพียงอย่างเดียว พญานาคที่เคยเกิดทันในสมัยพุทธกาล ในวันที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากลับมาจากการโปรดพระพุทธมารดา ในวันออกพรรษา และเสด็จลงมาจากชั้นดาวดึงส์ และได้เห็นพุทธานุภาพนั้น ก็จะมีการถ่ายทอดเรื่องราวให้แก่พญานาครุ่นหลังๆ ให้มีใจน้อมระลึกถึงคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ระยะเวลาการถือศีลนั้น พญานาคจะนับตามวันเดือนเกิดและเดือนดับตามจันทรคติของสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา แก้วมณีนาคราชสามารถเดินทางไปในที่ที่อยากไป และสถิตอยู่ในที่ที่เหมาะสม ซึ่งในทางพระพุทธศาสนาเรียกว่า แก้วมณีนาคราชเสด็จ เสด็จโดยการล่องลอยไป หรือการไปปรากฏในที่ต่างๆนั่นเอง เมื่อมณีนาคราชเสด็จไปอยู่กับผู้ที่เหมาะสม คือผู้ที่มีบุญญาบารมี มีจิตใจดี ประพฤติดี มีความศรัทธาในมณีนาคราช มณีนาคราชก็จะสามารถปกป้องคุ้มครองผู้ที่เป็นเจ้าของจากภัยต่างๆ และยังสามารถดลบันดาลสิ่งต่างๆ ให้กับผู้ถือครองได้อีกด้วย จากคำบอกเล่าของผู้ที่พบเห็นการเสด็จของแก้วมณีนาคราช จะเกิดขึ้นในคืนวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำ จะเห็นดวงแก้วมณีผุดมาจากพื้นน้ำหรือพื้นดิน ขึ้นอยู่กับพญานาคตนนั้นจะอยู่ในที่ใด แล้วพุ่งลอยขึ้นไปเป็นดวงแสงสว่างไสว ลอยวนเวียนไปมา แล้วก็หายไป เมื่อไปขุดบริเวณที่หายไปนั้น จะพบแก้วมณีนาคราชดังกล่าว แก้วมณีจะมีลูกใหญ่เล็กแตกต่างกันไป ตามบุญบารมีของพญานาคผู้เป็นเจ้าของ มักปรากฏหรือพบมากในช่วงระหว่างเข้าพรรษาและออกพรรษา หรือนอกช่วงเวลาก็พบได้เช่นกัน แต่มักจะพบได้น้อย ในอดีตมีครูบาอาจารย์หลายองค์ที่มีแก้วมณีนาคราชดูแลอยู่ ทั้งที่มรณภาพไปแล้วและยังมีชีวิตอยู่ได้แก่ องค์หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดวัดช้างให้ อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี เมื่อครั้งสมัยที่ท่านยังเยาว์วัยเป็นทารก ขณะที่นอนหลับอยู่ในเปล มีงูตะบองสลาตัวใหญ่มาขดพันอยู่รอบเปล และไม่ยอมให้ใครมาใกล้เปล จนกระทั่งมารดาของท่านหาข้าวตอกดอกไม้และธูปเทียนมาสักการะ พญางูจึงคลายลำตัวออกจากเปลและเลื้อยหายไป ต่อมาเมื่อพญางูจากไปแล้ว บิดามารดาทั้งญาติพี่น้อง ต่างพากันมาที่เปลด้วยความห่วงใยทารก ก็ปรากฏว่าเด็กชายยังคงนอนหลับอยู่เป็นปกติ แต่เหนือทรวงอกของทารกกลับมีดวงแก้วดวงหนึ่ง มีแสงรุ่งเรืองเป็นรัศมีหลากสี บิดามารดาของท่านจึงเก็บรักษาไว้จนกระทั่งโตขึ้น ได้อุปสมบทบวชเรียนเป็นพระภิกษุ และมีชื่อเสียงโด่งดัง เป็นที่เคารพบูชาแก่พุทธศาสนิกชนทั่วไป และอีกท่านต่อไปคือหลวงปู่คำคณิงจุลมณี วัดถ้ำคูหาสวรรค์ อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ท่านมีแก้วมณีนาคราชสีเขียวขนาดใหญ่ และประดิษฐานไว้ให้พุทธศาสนิกชนได้กราบไหว้บูชา จนถึงปัจจุบันนี้ สำหรับครูบาอาจารย์ที่ยังมีชีวิตอยู่ ได้แก่ พระอาจารย์บัลลังก์ เจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทยโสธร จังหวัดยโสธร เป็นศิษย์เจ้าคุณโฮม อดีตเจ้าอาวาสวัดปทุมวนาราม กรุงเทพ สายพระกรรมฐาน หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ได้มีลูกแก้วเสด็จมาปรากฏไว้ให้ท่านพระอาจารย์ดูแลเป็นจำนวนหนึ่ง สำหรับผู้ที่มีแก้วมณีนาคราชไว้ดูแลนั้น ในการบวงสรวงที่พญานาคชอบมากที่สุดก็คือ การรักษาศีลให้บริสุทธิ์ หมั่นสวดมนต์เจริญกรรมฐาน และแผ่เมตตาอุทิศให้แก่พญานาค ผู้เป็นเจ้าของอย่างสม่ำเสมอ การอธิษฐานขอสิ่งใดจากแก้วมณีนาคราชนั้น ให้ผู้ดูแลแก้วมณีนาคราช รักษาศีลให้บริสุทธิ์ หมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิ การอธิษฐานขอจะขอได้เพียงครั้งละหนึ่งอย่าง หมายถึง ถ้าอธิษฐานครั้งแรกแล้ว สิ่งนั้นสำเร็จจึงจะอธิษฐานขอสิ่งต่อไปได้ แต่ขออย่าให้เกินกฎแห่งกรรม ท่านจะดลบันดาลให้สมความปรารถนาในสิ่งที่ต้องการ ทั้งนี้การเจริญสมาธิ นั่งกรรมฐาน สวดมนต์นั้น ยังเป็นการสั่งสมบุญบารมีของท่านผู้ครองมณี ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ทั้งทางโลกและทางธรรม มีบางท่านที่มีจิตใจเป็นกุศล ชอบทำทานรักษาศีล และเจริญพระกรรมฐานอย่างสม่ำเสมอ เมื่อได้แก้วมณีนาคราชมาครอบครอง บุญกุศลที่เต็มเปี่ยมแล้ว พร้อมจะส่งผลให้พบกับโชคลาภ หรือได้ทรัพย์มาแบบแปลกๆ บังเกิดขึ้นโดยที่ไม่ต้องอธิษฐานขอแต่อย่างใด ทุกอย่างจะเกิดขึ้นด้วยบุญญาฤทธิ์อย่างแท้จริง เช่นเดียวกับการปรากฏขึ้นของดวงแก้วมณีนาคราช จะบังเกิดขึ้นตามกำลังบุญของแต่ละบุคคลผู้ครอบครองนั่นเอง หากต้องการให้ลูกแก้วพญานาคเพิ่มอานุภาพ ให้นำลูกแก้วพญานาคไปอาบแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ ขึ้น 15 ค่ำ จะช่วยเพิ่มอานุภาพให้ลูกแก้วมีพลังมากยิ่งขึ้น แล้วตั้งจิตอธิษฐาน ผลบุญใดที่บังเกิดขึ้นจากการให้ธรรมทานในครั้งนี้ มีผลก่อให้เกิดทรัพย์สมบัติ ทิพยสมบัติ และอริยทรัพย์สมบัติเพียงใด ขออุทิศแด่ปวงเทพเทวาทั้งหลาย ท่านสุนันโทนาคราช ท่านพญานาคผู้เป็นกษัตริย์แห่งนครบาดาลทั้งเจ็ด อีกที่ไม่ได้เอ่ยนามมาก็ดี พร้อมทั้งเหล่าบริวารนาคานาคีทั้งหลาย ที่ได้ปวารณาตนในการรักษาสมบัติของพระพุทธศาสนา ดังตั้งคำอธิษฐานขององค์สมเด็จพระสมณโคดม พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อสืบต่อพระศาสนาจนครบ 5,000 พรรษาต่อไป จบลงไปแล้วสำหรับบทนี้ กล่าวถึงความสำคัญของแก้วมณีนาคราชต่อองค์พญานาค และวิธีบูชา หากท่านผู้มีบุญได้มีโอกาสครอบครอง และเราจะพยายามหาบทความดีๆมาเล่าให้ท่านได้ฟัง ได้โปรดกดติดตามเราเพื่อรับฟังและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ และอย่าลืมว่า ถ้าจะมูต้องรู้ให้จริง จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ